ติดอะไรอยู่เพราะนั้นว่าชัดพอ
คืออย่างนั้นผมก็มองแต่ว่าเหมือนกับอย่างวิชาการสมัยใหม่มันก็เป็นอรรถกถาในศตวรรษที่ 20 ไม่ต่างสมมุติว่าอย่างของเมตตานันโทเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะปฏิเสธพระมหากัสสปะอย่างนี้มันก็เป็นเขาไม่อย่างนี้ไม่จะไม่เรียกว่าเป็นอรรถกถาเหรอภายใต้สิ่งแวดล้อม
ไม่ใช่ไม่เขาต้องอธิบาย หลักการมีอยู่ อรรถกถานั้นกำหนดด้วยการอธิบายพุทธพจน์ มีพุทธพจน์เป็นหลักพระไตรปิฎกเป็นหลักและอรรถกถาก็อธิบายพระไตรปิฎกหรือพุทธพจน์นี้
แต่เราจะถ้าเกิดจะมองอย่างพวกนักวิชาการฝรั่งที่เขาตีมันจะมาตีความพวกพระไตรปิฎกอันจะเป็น
ตัว อันนั้นมันก็เป็นวิจารณ์รุ่นหลังแล้วที่ว่าตัวเองไม่มีโอกาสไปทันรู้เรื่องเก่าคือนี่อรรถกถาก็ต้องโยงไปที่บุคคลที่ทันพระพุทธเจ้าเลยนะ
อ๋อครับ
ใช่ไหมไอ้ที่รักษามานี่ก็คือ
จะไม่ได้ว่าเอาสิ่งแวดล้อมศตวรรษที่ 20 ไปตีความอย่างนี้แล้วก็เป็นอันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นพวกที่ไปวิจารณ์โดยไปมองอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
นะอรรถกถานั่นก็คือว่าต้องเล็งไปที่ พุทธพจน์ และคำอธิบายพุทธพจน์นั้น ของท่านที่ต้องเอาอันดับหนึ่งก็คือท่านที่ทัน ใช่ไหมอย่างพระสารีบุตรเป็นต้น แล้วก็ต่อจากนั้นก็ลูกศิษย์ก็รักษาสืบมาเป็นสายเลยอรรถกถาท่านตัด สายท่านเสร็จอย่างสายวินัยนี่โอ้บอกเลยนะ ตั้งแต่พระอุบาลีมามีลูกศิษย์ชื่อนั้นลูกศิษย์ต่อมาพระเถระชื่อนั้นชื่อนั้นชื่อนั้นสายวินัยบอกหมดเลย ได้ขนาดนี้แหละ แล้วเราทำได้ไหมเราไม่มีสายวิเศษเลย
ใช่เพราะว่าผมอ่านอย่างของ
นะ
article ของอย่างอาจารย์สมภารเนี่ยครับ
ฮะ
สมมุติว่าบอกว่าตัดและบรรลุเลยถ้าอย่างนั้นไอ้คาถาอย่างเยธรรมาที่พระอัสสชิตัดให้พระสารีบุตรบรรลุธรรมจนเป็นพระโสดาบันแค่ประโยคเดียวเนี่ยฮะ คือแสดงว่าอย่างในภายใต้สิ่งแวดล้อมนี้เราไม่สามารถที่จะไปตีความตรงนั้นได้เลยใช่ไหมว่า แค่ตัดแค่ว่าเยธรรมาปุ๊บและพระสารีบุตรเห็นดวงตาเห็นธรรมเนี่ยฮะ
ก็นั่นเอง ก็นี่เป็นเรื่องของนักวิจารณ์แล้วไม่ใช่เรื่องของอรรถกถา
ไม่ใช่เรื่องของอรรถกถา
ผู้วิจารณ์อรรถกถาอีกทีหนึ่ง คือเอาว่าเรารู้เรื่อง เดิมก่อนอะไรคืออะไรอะไรเป็นยังไงใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วนี่แหละคือให้รู้เรื่อง ว่าข้อมูลความเป็นมาอะไรมันเป็นยังไง ต่อไปนี้เรามีความเห็นยังไงก็ว่าไป เนี่ยแยกกันให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งเอาความเห็นไปปนทีนี้เราก็ฟังแล้วเราก็มีความเห็นในส่วนนั้นถ้าข้อมูลตรงนี้ยังไม่ชัดมาจะมีข้อมูลอื่นอีกความเห็นของท่านอาจจะเกิดจากการที่ยังเห็นข้อมูลไม่เพียงพอเอาไปเอาข้อมูลมาให้ครบแล้วค่อยดูใหม่อย่าเพิ่งวิจารณ์ต่อดูข้อมูลให้มันแน่นอนก่อน ทีนี้ปัญหาก็คือคนที่มาวิจารณ์กันเนี่ย ไปจับได้ข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งเอาแล้ว <laughs> ความเห็น ยังไม่ทันได้ดูให้รอบคอบ ถ้าหากว่าเราจะให้ชัดใช่ไหม
ครับ
ในเรื่องนี้ ท่านพูดว่ายังไงบ้างต้องตามไปเอาให้หมดก่อน ถูกไม่ถูก
ครับ
เช่นพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ว่าอย่างไรเนี่ย ไม่ใช่ไปเจอที่เดียวก็วิจารณ์แหละ ก็ไปดูเอามาให้ครบใช่ไหม ให้ครบแล้วทีนี้ก็เราก็พูดได้ ในพระสูตรนั้นพระไตรปิฎกเล่มนั้นพูดเรื่องนี้ไว้อย่างนี้ ในเล่มนั้นด้านนั้นข้อนั้นพูดไว้อย่างนี้อันนั้นพูดไว้อย่างนี้งี้ มันตรงกันหรือมันไม่ตรงกันหรือมันเสริมกันยังไงเอาว่าไป นะแล้วก็ความเห็นของเราว่าอย่างไรก็ว่าไป ทีนี้อย่างน้อยว่าให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่แม่นยำนะครบถ้วนสมบูรณ์อีกนะ ไอ้นี่แค่แม่นยำที่เดียวก็ยังไม่แม่นแล้วที่เดียวเขาก็อ้างผิดแล้วนะไม่ต้องพูดถึงจะครบถ้วนแล้ว มันก็ไม่ไหวสิใช่ไหม
ครับ
เนี่ย หนึ่งข้อมูล เฉพาะจุดนั้นก็ไม่ใช่ข้อมูลจริง เสร็จแล้วใช่ไหม สองก็ข้อมูลในเรื่องนี้ก็ไม่ครบยังไม่เอามาอีก เพราะนั้นมันก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้น บางครั้งก็เลยต้องบอกไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นการเอาแค่รูปแบบทางวิชาการ คือมันได้รูปแบบ ทีนี้มาใช้รูปแบบทางวิชาการมันกลายเป็นไปทำให้คนหลง ไอ้พวกนักอ่านนะเห็นโอ้โหนี่เป็นวิชาการ ใช่ไหมโอ้ ก็ทำท่าจะเชื่อที่แท้แล้วข้อมูลก็ไม่ตรง นะแล้วก็ไม่ครบถ้วนอีกนะ เนี่ยอย่างที่ว่าไปอ่านหนังสือ เอาอย่างที่ว่าอาตมาอ่านของอาตมาไป วรรคหนึ่งหรือสองวรรคหรือย่อหน้าหนึ่งในหนังสือเล่มหนึ่ง พูดอันนั้นไว้แล้วก็เอาเลยเจ้าคุณองค์นี้ว่าอย่างนี้ใช่ไหม วิจารณ์ไปเลยเนี่ย ทั้งที่เราพูดเรื่องนี้ไว้ตั้งหลายแห่ง เนี่ยแล้วก็พูด แง่มุมต่างๆเนี่ยปัญหาวิชาการปัจจุบันเป็นปัญหามาก ความแม่นเอาเรื่องตั้งขั้นที่หนึ่งก็ความแม่นยำในเรื่องข้อมูล แม่นยำแล้วก็ครบถ้วนเพียงพอ
ขออนุญาตครับ
โอ้เลย
เข้าไม่ถึงด้วยครับ
อันนั้นก็อีกขั้นหนึ่งเนี่ย ก็เลยเป็นปัญหามาก อันนี้เราก็ เราวิจารณ์ได้อย่างอรรถกถาเราก็ต้องเข้าใจท่านอย่างที่ว่ายุคนั้นนะ มีอย่างเงี้ยแล้วเราก็แยกได้ว่าอรรถกถามันเป็นเรื่องสืบต่อนำกันมาแล้วก็ เราก็ต้องรู้ว่ามันมี ความรู้ความเข้าใจและ ข้อมูลที่เพิ่มเติมเป็นยุคสมัยด้วย เราก็ต้องสามารถแยกแยะเราก็เอามาประกอบ เรามองอรรถกถาว่าเป็นเครื่องประกอบในการศึกษาพระไตรปิฎกใช่ไหม เราไม่ได้มองว่านี่คือตัวมาตรฐานใหญ่ นะเรามองว่าพระไตรปิฎกนั่นแหละคือตัวจริง อรรถกถาก็มาช่วยเราในการศึกษา แล้วก็ท่านผ่านในการมาก่อนมาใกล้และรวมทั้งนำข้อมูลจากผู้ที่ทันพระพุทธเจ้ามาด้วย เราจะเชื่อไม่เชื่อก็เราก็ควรศึกษาอยู่ดี ใช่ไหม ยังอยู่มาบอกโอ้อรรถกถาเชื่อไม่ได้ไม่เอาอย่างนี้ก็กลายเป็นทัศนะที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยซ้ำ ก็เป็นเพียงกระแสขึ้นมาที่ว่าเมื่อกี้ว่าโอ้ไม่เอาอรรถกถาไม่น่าเชื่อ
แม้แต่ตัวอภิธรรมก็น่าจะเรียกว่าเป็นอรรถกถาไหมครับถ้าอย่างนั้น
ไม่อภิธรรมก็มีอภิธรรมในพระไตรปิฎกอภิธรรมและยุคอรรถกถาก็เหมือนกัน ก็พระไตรปิฎกประกอบด้วยพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกใช่ไหม พระอภิธรรมก็มีในพระไตรปิฎก แล้วก็มีอรรถกถาอภิธรรม แล้วก็มาคัมภีร์รุ่นหลังฎีกาอนุฎีกาว่าไปประกรณ์พิเศษ และที่เราเรียนกันนี่ในเมืองไทยเราเอาเป็นหลักเขาเอาของพระอนุรุทธาจารย์เพื่ออภิธรรมมัตตสังฆะ
มาเป็นธรรมทัศน์ครับ
อภิธรรมมัตตสังหานี่เป็นรุ่นประกรณ์พิเศษ หลังพระพุทธโฆษาจารย์อีกตั้งเยอะ
ครับ
ตีว่าในราวพ.ศ. 1500 พระพุทธโฆษาจารย์ท่านยังก่อนพ.ศ. 1000 นิดหน่อย นี่พระอนุรุทธาจารย์นี่ประมาณพ.ศ. 1500 ทีนี้ท่านก็ มีเป็นอาจารย์ใหญ่ที่มีลูกศิษย์เยอะท่านชำนาญท่านก็สอนมากท่านก็เลยปรารถนาดีลูกศิษย์โอ้เรียนกันไปแหมมันยากเย็นท่านก็เอา สาระมา ตั้งเป็นระบบขึ้นมา เคยเป็นเค้าโครงเอาไลน์ขึ้นมาแล้วก็ เอามาย่อสรุปให้ แล้วก็ให้ เพื่อให้เป็นหลักเพราะเอาแต่สาระจริงๆก็แต่งเป็นคาถาเลยท่องง่ายอีกใช่ไหมจำง่ายพระก็เลยเอามาสวดงานศพเลย ใช่ไหมเอามาท่องพระท่องมาสวดงานศพง่ายดีแต่ว่า ท่องสวดบางทีไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่า อันนั้นแหละของท่านสาระแท้ๆใช่ไหม น่ะมีแค่สัก 20-30 หน้าเท่านั้นเอง
แล้วถ้าสมมติยิ่งของอาจารย์ระวีภาวิไลมาทำให้มันง่ายลงไปอีกอย่างนั้นตรงนั้นก็ยังไม่ใช่อรรถกถาอีกใช่ไหมครับทั้งที่ว่า
จบเลย ก็เราคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าอรรถกถาเนี่ยเราใช้ในความหมายระดับไหน
ครับ
เนี่ยถ้าเรามุ่งว่าเพื่อจะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวต่อมาก็เลยว่าเราต้องมายุติกันว่า คำว่าอรรถกถาเนี่ยมันมีความหมายกว้างขวางจะใช้ยังไงก็ได้ก็คือถ้อยแถลงคำอธิบายเนื้อความ ถ้าใช้งี้ความหมายมันกว้าง ในเมื่อประวัติศาสตร์มันเป็นมาอย่างนี้มันมีเรื่องราวเป็นเนื้อหาสาระแล้วเราต้องการอย่างนี้ จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่อันนี้ก็คือว่าต้องการเข้าใจพุทธศาสนาซึ่งมีพระไตรปิฎกเป็นแกนกลางเอาพุทธพจน์เป็นหลัก แล้วก็คำอธิบายพุทธพจน์เรียกว่าอรรถกถาตกลงเอาแค่นี้นะว่าอรรถกถาให้ใช้ในความหมายว่าเป็นคำอธิบายพุทธพจน์ แล้วต่อมาก็บอกว่าเอาละเพราะว่าอรรถกถานี่นำสื่อกันมาเป็นภาษาสิงหลในเกาะลังกาจนกระทั่งว่าที่อื่นก็ไม่รู้ด้วยแล้วพระพุทธโฆษาจารย์มาแปลกลับเป็นภาษาบาลียุคนี้เกิดอรรถกถาที่แปลกลับจากภาษาสิงหลเป็นภาษาบาลีกันเป็นยุคใหญ่เลย ต่อมาใกล้ เข้าใจกันเช่นตั้งคำจำกัดความระดับสอง บอกว่าอรรถกถาหมายถึงคัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎก ที่เกิดขึ้นในยุคพ.ศ. 900 เศษมีพระพุทธโฆษาจารย์เป็นต้น เขาหรือต้นแบบในการที่แปลเนี่ยยุคนั้น ขึ้นเป็นยุคอรรถกถาแล้วให้มีความหมายอรรถกถาหมายถึงอันนี้ แล้วก็เพราะอรรถกถามันมีมาแต่เก่าเพื่อให้แยกกันก็เลยเรียกเก่าว่าเป็นโบราณอรรถกถาอรรถกถาโบราณ เพราะนั้นคำว่าอรรถกถาที่พูดปัจจุบันก็เลยพอยังไม่มีการแยกแยะก็หมายถึงอรรถกถายุคพระพุทธโฆษาจารย์นี่เลยอย่างนี้เรียกว่าเราต้องตั้งคำจำกัดความขึ้นมาโดยมีความหมายจำเพาะขึ้นมา
คืออาจารย์ คือแต่ผมมองว่าปัญหาคืออย่างที่มาเรื่องประวัติศาสตร์ของตัวคัมภีร์เนี่ยไม่มีปัญหาแต่เป็นคำผมยกตัวอย่างนะฮะสมมติว่า
ใช่ไหม เป็นอะไร
เอาคนที่ว่าเรานั่งอ่านอรรถกถาสมมติกรณีของพระพาหิยะเนี่ยใช่ไหมฮะผมอ่านพระพาหิยะในตัวพระสูตรก็ไม่มีอะไรท่านก็แค่ตัดธรรมดาปุ๊บแล้วพาหิยะก็บรรลุธรรมแต่อรรถกถามาขยายว่าที่พระพาหิยะเนี่ยโดนแม่วัวขวิดเนี่ยเพราะว่าสมัย
เรื่อง ใช่
ชาตินู้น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 เคยไปลุมโทรมผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงคนนั้นตอนหลังก็
อันนั้นแหละนั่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 นแหละ
กลายไปเป็นวัวอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเวลาคนที่แบบเรามองจากความรู้สึกว่าอ่านไปปุ๊บว่า เอาละเดอย่างนี้นี่แบบ ความน่าเชื่อถือโทษนะฮะคือกลายเป็นมองเหมือนกับว่าเรามองมิติที่มัน แล้วอย่างนี้เราจะไปค้นหาแล้วเราจะไปวิเคราะห์ยังไงครับมันก็จบก็ละเลยวางอรรถกถาไปเลย
ไม่ เราต้องรู้จักสิ เราจะเอาพระไตรปิฎกเป็นหลัก เราต้องการศึกษาเราจะแปลพระไตรปิฎกของที่เราติดขัดคำนี้ไม่รู้จะแปลว่าไง
อ๋อนั่นคือเข้าใจว่า
เพราะว่าเก่ากว่าเยอะยุคพระไตรปิฎกเนี่ยมันแสนจะเก่าแก่ พระอรรถกถาจารย์ ท่านก็มาช่วยบอกให้ว่าคำเนี้ยมีความหมายอย่างนี้งี้ นี่คือตัวแท้ตอนที่ท่านอธิบายพระไตรปิฎก ส่วนไอ้ที่ท่านอธิบายเสริมยกนิทานยกอะไรนั่นเป็นเรื่องของท่านแล้ว อันนั้นท่านต้องรับผิดชอบพระอรรถกถาจารย์เราก็เรียกยุคอรรถกถาที่พระอาจารย์ที่ท่านมาแปลเนี่ยเราเรียกอรรถกถาจารย์พอพูดถึงอรรถกถาจารย์ก็หมายถึง พูดเรียบเรียงอรรถกถาในยุคพระพุทธโฆษาจารย์เป็นต้นแบบเนี่ย เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
แล้วก็เนี่ย คำอธิบายเราก็ต้องโยงไปที่พระไตรปิฎกเพราะอรรถกถานั้นมุ่งเพื่อใช้เป็นเครื่องประกอบการศึกษาพระไตรปิฎก นั้นเราก็ดูคำอธิบายพระไตรปิฎกเราก็อ่านพระไตรปิฎกเป็นหลัก แล้วก็คำไหนข้อความไหนเราไม่เข้าใจเราก็มาดู อรรถกถาก็จะบอกเช่นว่า อ้าวตั้งขึ้นมาคำหนึ่งเช่นบอกว่าอะไรดีล่ะสุตตันติคำว่าพระสูตรแปลว่าอย่างนี้งี้ท่านก็อธิบาย เราไม่ทันเลยภาษายุคนั้นเราก็ได้พระอรรถกถาจารย์มาช่วยแปลศัพท์ให้เนี่ย ผู้ที่จะแปลพระไตรปิฎก ก็ต้องอาศัยอรรถกถาทั้งนั้นไม่งั้นไม่มีทางเข้าถึงแล้วไม่รู้จะแปลยังไงเลย ทีนี้พอท่านแปลให้อธิบายพระไตรปิฎกให้ท่านก็เอาละสิ ตอนนี้เป็นความเห็นหรือความรู้เข้าใจของท่านแล้ว
ครับ
นะพระพุทธเจ้าตรัสว่างี้อธิบายกันอย่างนี้เสร็จใช่ไหม ท่านก็บอกอ้าวทีนี้ก็คนนี้ฟังแล้วได้ผลอย่างนี้บรรลุอย่างนั้นได้เกิดนี่ตอนนี้เรื่องของพระอรรถกถาจารย์เองละ แล้วอาจจะเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาก็ได้ นะอาจจะเป็นเรื่องที่ท่าน คิดขึ้นมาก็ได้หรืออะไรเงี้ยนะ ตอนนี้เราก็แยกสิเราก็บอกแล้วนี่อรรถกถามีไว้ศึกษาพระไตรปิฎก
คืออันนี้ผมมองว่าถ้าผมเป็นพุทธศาสนิกชนมันไม่มีปัญหาครับผมบางทีผมอาจใช้ศรัทธาก่อนผมโอเคศรัทธาเพราะผมมี ตถาคตโพธิศรัทธาเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะแยกว่าเอ้เนี่ยเป็นเรื่องปลีกย่อยอันนี้คือเรื่องหลักนะฮะอันนี้เรื่องที่เป็นนิทานใช่ไหมฮะแต่สมมติว่ากรณีอย่างพวกนักวิชาการเนี่ยสมมติว่าเขามองอะไรที่มันเป็น
ก็นั่น
realist มากเนี่ยฮะ
ไม่มีปัญหาถ้าเขารู้หลักนี้แล้วเขาก็แยกเอ็นเป็นสิก็คุณไม่รู้เรื่องแล้วคุณแยกไม่เป็นเอง
เขาก็จะตัด ใช่ฮะ ครับ
ก็คุณก็แยกสิไอ้ตรงนี้อรรถกถาอธิบายพระไตรปิฎกสิ่งที่เราต้องการ นะแล้วมันนำสืบกันมาถ้าเป็นตัวนี้อธิบายพระไตรปิฎกเนี่ยเขาต้องรักษากันมาเก่าใช่ไหม
ครับ
ส่วนไอ้เรื่องคำอธิบายประกอบเรื่องแทรกมีแม้แต่นิทานท้องถิ่น ใครๆไปอ่านก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องในลังกา มันไม่ได้เรื่องใน ยุคเก่าด้วยแล้วก็ไม่ได้เรื่องในอินเดียด้วย ก็เห็นอยู่แล้วคุณจะไป แยกไม่ออกคุณก็แย่แล้วคุณ ไม่ศึกษาไม่พิจารณาไม่แยกแยะเองจะไปเที่ยวตีขลุมเอายังไงเรา ก็บอกคุณศึกษาซะก่อนอย่าเพิ่งพูด แต่ก่อนจะพูดน่ะศึกษาซะก่อน เราก็จะแยกได้อรรถกถาตอนนี้อธิบายพระไตรปิฎกอย่างนี้งี้ เนี่ย เราก็ได้ความแล้ว แม้แต่พวกที่พูดไม่เชื่ออรรถกถาเนี่ยตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเอาอรรถกถามาอ้าง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลายท่านเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้พระไตรปิฎกบาลี ไปใช้พระไตรปิฎกภาษาไทย ทีนี้คนแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยเนี่ยแกแปลตามอรรถกถา แล้วไอ้ตาคนที่ไปอ้างพระไตรปิฎกอ่ะบอกว่าฉันเอาแต่พระไตรปิฎก ไม่รู้ตัวหรอกว่าไอ้ที่ตัวเอาพระไตรปิฎกภาษาไทยมาเนี่ย เอาอรรถกถานั่นเอง
นี่ภาษาไทยพระไตรปิฎกไม่ตรงกับบาลีนี่ครับ
ไม่คือแปลพระไตรปิฎกแต่แปลไม่ออกก็ต้องไปปรึกษาอรรถกถา ก็หมายความว่าแปลตามอรรถกถาข้อความนี้พระบาลีพระไตรปิฎกว่าอย่างนี้โอ้อะไรก็ไม่รู้จะแปลยังไงก็ไปดูอรรถกถาอรรถกถาท่านก็บอกให้ว่าแปลว่าอย่างนี้เข้าใจไหม เพราะนะพระไตรปิฎกแปลก็แปลตามอรรถกถาไอ้คนที่ไม่เชื่ออรรถกถาแล้วไปอ้างพระไตรปิฎกไปอ้างพระไตรปิฎกภาษาไทยไม่รู้ตัวว่าตัวเองอ้างอรรถกถาอยู่เต็มที่เลย นั่นแหละตัวเองใช้อรรถกถาเต็มที่ เนี่ยเพราะการที่ไม่ศึกษาให้เข้าใจมันทำให้เกิดปัญหาเยอะ ก็บอกคุณนะถ้าคุณไม่ศึกษาพระไตรปิฎกบาลีนะ แล้วคุณจะไปอ้างว่าคุณไม่เชื่ออรรถกถาแล้วคุณไปอ้างพระไตรปิฎกภาษาไทยเนี่ยคุณ พูดเท็จ <laughs> ว่ากันนะ
ท่านครับจะขออนุญาต เสนอความเห็นครับ
เรียกว่า
อย่างระดับชาวบ้านอย่างพวกเราอย่างนี้ครับ
เรียกว่า
โอกาสที่จะได้ศึกษาที่เป็นหลักธรรมตามพระไตรปิฎกที่แท้จริงเนี่ยครับ
เรียกว่า
มีน้อยมากครับหรือแทบไม่มีเลย
ไม่ยังไงนะทำไม
โอกาสที่อย่างชาวบ้านอย่างพวกผมอย่างเนี้ยฮะที่ไม่ได้เข้าไปศึกษาในหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต
ฮะ เรียกว่า เรียกว่า เรียกว่า
อะไรอย่างนั้นนะฮะ
เรียกว่า
โอกาสที่จะได้ศึกษา หลักธรรมในพระไตรปิฎกอย่างแท้จริงอย่างนี้ครับ มีน้อยมากทีเดียวครับ
อ๋อก็ใช่แต่ทีนี้ว่าถ้าเรา เอาจริงนะ
ครับ
คือเราต้องยอมรับความจริงว่าสังคมไทยเล่นเราห่างเหินละทิ้งเรื่องการศึกษาพุทธพจน์ มานานเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องพระไตรปิฎกมันห่างตัว
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อไรเราเริ่มหันมาเอาจริงเอาจังเนี่ยมันจะใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะเข้าใจเองแล้วเราก็จะใช้เป็นด้วย ตอนนี้เราไม่รู้จักแม้แต่พระไตรปิฎกคืออะไรมีอะไรยังไงอรรถกถาคืออะไรก็ว่าไปตามที่เขาว่ากันไปแหละใช่ไหม มันก็เลยเป็นปัญหา
ใช่ครับผมขออันสุดท้ายจริงๆนะสุดท้ายครับพี่ชีนะ อย่างกรณีอย่างของพระวักกะลิกับพระชนะที่ฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะ
เรื่อง
สมมติว่าที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเนี่ยฮะ
เรื่องฮะ
และเสร็จแล้วคือพระสารีบุตรเนี่ยยังสงสัยจนจะต้องไปถามพระพุทธเจ้า และผมยังงงว่าสมมติว่ากรณีถ้าเกิดเป็นนักวิชาการที่ต่างประเทศมาทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยมารู้วาระจิตว่าพระชนะพระวักกะลิเนี่ยตอนที่ว่าเชือดสุดท้ายเนี่ยแล้วพอดีมันเข้ากับอรรถกถาอรรถกถาก็มาอธิบายว่าตอนที่ลงดาบเนี่ย ไม่บรรลุแต่คือตอนที่ว่าจิตขณะที่ดับไปแล้วเนี่ยช่วงนั้นนะบรรลุพระอรหันต์แล้วพระพุทธเจ้าถึงรับรองว่ากรณีสองเคสเนี่ยเป็นเคสการ ฆ่าตัวตายที่ไม่ผิด ใช่ไหมฮะแต่กรณีสมมติว่าเรามองในเชิงผู้วิชาการมาอ้าวอย่างนี้เหมือนกับว่าถ้ารับรอง เรื่องอันนี้ผมไม่มีปัญหานะฮะเพราะผมมีศรัทธาในพุทธศาสนาแต่อย่างกรณีถ้าเกิดเป็นเชิงวิชาการขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงนี้ไหมครับท่าน
ไม่มีอ่ะอาตมาเอามาใช้อธิบายเยอะเลย บอกว่าพุทธศาสนาสอนนี่ ให้เห็นว่ามนุษย์นี่มีโอกาสจนถึงที่สุดถึงวาระสุดท้ายชีวิตเลย คือไม่หมดโอกาสเลยเป็นมนุษย์นี่แม้จะกระทั่งจะตายก็ยังมีโอกาสได้ประโยชน์สูงสุดเลย มันอยู่ที่ว่ามนุษย์นี่มีความสามารถแล้วรู้จักใช้ไหมใช่ไหม ไอ้ต่างๆมันไม่ใช่ข้อยกเว้นละมันก็เป็นธรรมชาติธรรมดาเป็นแต่เพียงว่าก็ว่าไปตามธรรมชาติ ตามปกติการฆ่าตัวตายเนี่ยจิตคนที่ฆ่าตัวตายก็คือมีความหดหู่ใจมีความท้อแท้มีความคับแค้นมีความขัดเคืองมีความไม่พอใจอะไรต่ออะไรจิตมันก็ขุ่นมัวเศร้าหมองวุ่นวายว้าวุ่น อะไรอยู่ จิตอย่างนี้เป็นอกุศลเพราะฉะนั้นพูดโดยทั่วไปแล้วเราก็ต้องบอกอย่างนั้นฆ่าตัวตายมันเป็นบาปเพราะเวลานั้นจิตมันเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้ว่าอ้าว ทีนี้เราก็พูดแยกแยะไปแต่ในกรณีนี้จิตเขามันเป็นอย่างนั้นมาเหมือนกันตอนแรกเนี่ยเขาผิดหวังเขารู้สึกท้อแท้ใจว่าเราปฏิบัติมาอย่างนี้ก็ไม่สำเร็จบัดนี้เราก็ทุกข์ เจ็บปวดทรมานเหลือเกินจะอยู่ไปทำไมตายดีกว่ามันบรรลุของไม่บรรลุแล้วอะไรเนี่ยจิตอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมเป็นอกุศลนี่ก็คือจิตแบบคนฆ่าตัวตาย ทีนี้พอเฉือนคอไปแล้ว ทีนี้พอเหตุที่ตัวเองได้เคยศึกษาร่ำเรียนมาเยอะเนี่ยแล้วก็ฝึกสติฝึกอะไรไว้ มันเกิดพลิกขึ้นมามีโยนิโสมนสิการไปมอง นึกเอาอารมณ์ที่ มีความเปลี่ยนแปลงการที่จะตายเรื่องของทุกขเวทนาเรื่องอะไรมาเห็นไอ้ไตรลักษณ์ชัดขึ้นมาเลย ใช่ไหมมันเข้าใจความจริงของชีวิตเข้าใจความเป็นจริงของสภาวธรรมอะไรต่างๆโพลงสว่างขึ้นมา มันก็พลิกกลับไปมันก็จิตมันก็กลายเป็นดีครับ วันนี้นิพพานตายตอนนั้นพอดีก็เป็น อรหันต์ไปมันก็ธรรมชาติเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติ ใช่ไหม
แต่คือตรงนี้ก็คือเป็นเชิงอธิบายเชิงอรรถกถามาอธิบายตรงนี้เนี่ยฮะในตัวพระไตรปิฎกมันไม่ได้พูด
อ้าว
คือพูดแค่ว่าคือพระพุทธเจ้าใช่ครับ
ก็นะสิเราก็ต้องพูดให้เห็นตามสภาวะไงหมายความว่าหลักการมันมีอยู่ ก็จริงไหมล่ะหลักการคือละอันนี้ท่านก็ไม่ต้องอธิบายเพราะว่า จิตคนที่ฆ่าตัวตายปกติมันก็เป็นอย่างนั้นท่านก็ถือว่าเป็นอกุศลเป็นบาป แล้ว ก็เวลาที่เขายังไม่ตายเนี่ย ถ้าเกิดจิตเขามีไอ้ความเปลี่ยนแปลงโดยการที่ปัญญามันนำไปเนี่ยมันไปเข้าใจอะไรต่างๆขึ้นมา ให้ความเข้าใจเนี่ยมันก็เปลี่ยนจิตไปมันก็ธรรมดามันก็เป็นหลักการธรรมดาใช่ไหม ปัญญามันเกิดความรู้แจ้งขึ้นมามันก็เปลี่ยนจิตสิไอ้จิตที่มันมัวหมองเศร้าหมองก็หมดไปสิ
แล้วทำไมกรณีอย่างนี้พระสารีบุตรไม่ทราบแต่พระพุทธองค์ถึงจะทราบได้
อ้าวก็หมายความว่าไอ้ความสามารถในการรู้เข้าใจวาระจิตของบุคคลเนี่ย
ครับถ้าเกิดอาจจะอธิบายตรงนี้
ไม่เท่ากันอันนี้ท่านยอมรับว่า พระอรหันต์ก็ยังไม่เท่ากันพระอรหันต์ทั่วไปก็ยัง ตามพระสารีบุตรไม่ทันพระสารีบุตรก็ยังตามไม่ทันพระพุทธเจ้าอันนั้นเป็นความสามารถในเรื่องปัญญาอีกขั้นหนึ่ง ที่จะไปรู้เนี่ยอย่างได้เนี่ย เมื่องั้นพระสารีบุตรก็เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว
เดี๋ยวเก้าต้องนิมนต์ท่าน
เลยเอาแล้ว
นิมนต์พักท่านพักเดียว
เดี๋ยวไม่ใช่พอไหวไหม
เพราะว่าวันนี้ อ๋อไม่แล้วที่วันนี้ไม่ได้การยาวแล้ววันนี้ท่านโหท่านอธิบายยาวเลย
ยุงมันจะมาแล้วนะ ยุงมันจะมา
ที่ว่า
ยุงจะมาแล้ว
เพื่ออะไรนะ
เอาละสุขสวัสดีขอโมทนาทุกคนเลย เจริญสุข